สรุปดราม่า How old are you? I'm fine. เนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไง เชิญรับชมครับ อ่าเราตัดกลับเข้ามาที่เนื้อเรื่องกันเลยนะครับผมจุดเริ่มต้นเรื่องราวความเป็นมาตั้งแต่เด็กจนถึงหนุ่มไม่ใช่นะเริ่มต้นเขาเป็นยังไง
เขารู้จักกันทาง Facebook
อ่าโอเค
ผู้หญิงชื่อเจ
จี
ผู้ชายชื่อไดกิน
นามสมมุติหมดเลยไหมเนี่ย
นามสมมติไม่ใช่ชื่อแอร์นะ
<laughs>
นามสมมติผู้หญิงชื่อจีผู้ชายชื่อไดกินเขาพบรักกันทาง
อ่า
Facebook พอเปิด
ครับ
Facebook มาเสร็จปุ๊บเห็นหน้าอันหล่อเหลาเห็นหน้าอันสวยงามเขาก็โอ้โหปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ
ผมอยากจะจบพึมพึมอยากจะจบพึมพึมสบฮึมสบฮึมกับคุณ
โอ้โหไม่ใช่ปากัด เขาก็เริ่มสานสัมพันธ์จนตกลงว่าจะมา อยู่กินเหมือนคู่รักทั่วไป
อ่า อืมอืม
เออแต่อันดับแรกเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
ผู้หญิงคนนี้ ประวัติสวยงามโชคโชน
อ่าพูดได้กี่ภาษา
เขาบอกว่าพูดได้แปดภาษา
สวยงาม จริง
Yes no okay thank you
นี่ที่สะบุก
This is a book. นั่นแหละ เชสเตอร์ เค เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยแมคโดนัลล์อะไรแบบเนี้ย
ภาษาโอเคโอเคอ่ะ
ภาษาอังกฤษของเขาไงถ้าภาษาจีนก็ก็เออชื่อหนังภาษาจีนอะไรมาอย่างเงี้ย
อ่ะหลังจาก
อีโต้งอีโต้ภาษาญี่ปุ่น
หลังจากที่เขาแต่งงานกันเลยใช่ไหมเนี่ยด้วยข่าว
ไม่แต่งเขามาอยู่กินกันเฉยๆฮะ
อ้าวแล้วทำงานกันไหมนั่นน่ะ ทำงานอะไรกันน่ะ
ไม่ทำงานไม่ทำการผู้ชายเห็นโปรไฟล์ผู้หญิงเนี่ยสวยหรูมากพูดแปดภาษาเที่ยวยี่สิบเจ็ดประเทศมีบ้านเป็นคฤหาสน์มีรถสปอร์ตมีรถ
โอเค
สวยงามหลายคัน
อ่ะ
ใช่ไหมแล้วคราวนี้ ก็เลยตกลงว่าเข้ามา อยู่กินกัน
ตกลงว่าคือยังไงผู้ชายก็จะเข้ามาอยู่กินอย่างเดียวทำงานไหม
เขา เขาก็มาทำงานกันนะเออ
อ๋อโอเค
พอเห็นมาถึงปุ๊บผู้หญิงก็บอกว่าเอาเงินมาลงทุนเลยดีกว่าผู้ชายปุ๊บลงทุนไปเลยสามแสน
ไปเข้าไป
อ่าเพื่อจะไปเทรดนู่นเทรดนี่
โอเค
แต่ครั้นี้ก็ อยู่ไปก็ทำงานไม่มีอะไรจะทำก็ระหองระแหง
แสดงว่ายิ่งอยู่อืม
เรื่องมันเกิดจากที่เขามีแมวตัวหนึ่งแล้วก็ทะเลาะกัน
แมว
แมวมันไปทำลายของในโรงแรม
อ๋อ
รอบแรกเขามีสองรอบ
สองรอบ
รอบแรกพอทะเลาะกันเสร็จปุ๊บ
อืมอืมอืม
อ่าผู้หญิงถูกผู้ชายทำร้ายผู้ชายนี่ก็อารมณ์ร้อน
ทะเลาะกันเถอะ
อะ
ทะเลาะกัน
โอเคเขาทะเลาะกัน
พอผู้ชายอารมณ์ร้อนเออเห็นไหมมันดูเข้าท่ากว่า
โอเคพอทะเลาะกันเสร็จปุ๊บผู้หญิงเนี่ยต้องไปถึงขั้นไปโรงพยาบาล
อืม อืม
พ่อผู้หญิงก็เอ้ยอย่างนี้ไม่ไหวนะก็ตกลงก็ไปมีเกิดเป็นคดีอะไรไปเรียบร้อยจนถึงขนาดศาลตัดสิน
ศาลตัดสิน
ตัดสินผู้ชายเนี่ยจำคุกหนึ่งปีหกเดือน
ว่า โอเค
ก็ไปอยู่นั้นสุขสบายอยู่พักหนึ่งก็เริ่ม
พักผ่อนในห้องห้องอะไรนะ <laughs> ห้องสี่เหลี่ยม
ห้องสี่เหลี่ยม
อืมอืม
อ่าแต่แล้วไอ้คราวนี้เขาก็ เริ่มจะแบบสำนึก มีความสำนึกแล้วเขาบอกกับภรรยาเขานั่นแหละบอกกับแฟนเขาว่า
ว่า อืม
เออเออ มาถอนแจ้งเหอะอะไรเงี้ยแต่แล้วก็เกิดการมาประกันตัวกันถอนแจ้งความ
อืมเอออืม อืม
ก็แล้วก็ทีแรกเขามีใส่กำไล อี เอ็ม ด้วยนะ
อ่า
อ่าตอนละตอนหลังตอนหลังเนี่ยเขาก็ให้เอาออกเพราะว่าอยู่ที่เจ้าเจ้าทุกข์
อ่าโอเค
พอออกเสร็จปุ๊บตรงนั้นก็กลับมาคืนดีกันหวานแหววอยู่พักหนึ่ง
อ๋อ
อ่าเห็นคุณแม่เขาบอกว่าสามวัน
สามวันให้หลัง
อ่า <coughs> หลังจากนั้นเขาก็เกิดเรื่องกันอีกเกิดการตุบอีตุบตุบตับกันอีกอ่าไอ้แอไอ้แอกันอีกรอบหนึ่งคราวนี้
ทะเลาะกันอีกแล้วใช่ไหม
เขาไม่ไปแจ้งความเองเหมือนปกติที่ทำมา
อ๋อเขาทำอะไรกันนะ
เขาไปผ่านมูลนิธิปวีนาก็เลยเป็นข่าวเป็นเรื่องเป็นราว
อ๋อ
อันนี้ไม่รู้ว่าต้องการจะมีเจตนาอะไรหรือเปล่านะเพราะว่าทีแรกเขาเห็นไม่เห็นต้องผ่านเขาก็ไปแจ้งความเองอะไรเองได้
อืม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 
ใช่ไหมแต่คราวหลังเนี่ยมีมีจดบันทึกไว้เรียบร้อยเลยนะ
อืม
อ่ามีทำตรงนู้นกี่ครั้งกี่ที
รายละเอียดรายละเอียดของทุกอย่างเลย
บันทึกไว้หมดเลย
โอ
อ่าเหมือนมีความตั้งใจอะไรทักอย่างอ่ะอันนี้พอเรื่องไปถึงตรงนี้ไปถึงอ่าปวีนาใช่ไหม
้ ราวินาตะ
ก็เป็นข่าวจนมาออกรายการถกไม่เถียงไง
อ๋อ
จนพวกเราถึงได้รู้เหมือนกันเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะมีอะไรกันยังไงพอมาออกในรายการเนี่ยถึงจะรู้ว่ามันไม่ใช่แค่ไอ้คนทะเลาะกันธรรมดาไม่ใช่แบบผู้ชายฟ้องผู้หญิงเฉยๆมันมีเรื่องการเทรดหุ้นอะไรไปไปมามา
เออเออ อืม อ่าอ่า คือสรุปแล้วน่ะมันไม่ได้ทะเลาะกันเหมือนความหึงหวงเบื่อหน่ายมันกลายเป็นว่าอยู่ดีๆก็มีการเทรดหุ้นโผล่เข้ามามีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาใช่ไหม
ใช่พอมาอยู่ในรายการนี้ถึงรู้ว่าเขาเคยเกิดคดีแบบนี้มาแล้ว
แล้วเป็นไง
เป็นคดีฉ้อโกงเงินเจ็ดล้านบาท
หุยเจ็ดล้านเลยเหรอ
เออคนที่มาทำคดีนี้นะ
ใครใครใคร
บิ๊กโจ๊ก
บิ๊กโจ๊กเลยเหรอ
มาทำคดีเองสรุปอะไรเรียบร้อยแต่ครั้งนี้เนื่องจากอ่า
อภินิหารทางกฎหมาย
เออไม่แน่ <laughs> เอ๊ะอันนี้มันอยู่วรรคที่เท่าไหร่มาตราที่เท่าไหร่วะ
เออไม่แน่ต้องไปถามคุณคนที่เอาบอกว่าอภินิหารทางกฎหมาย
อ๋อเทพแห่งการยกเว้นนะอ่าอัยการก็เลยสั่งไม่ฟ้องเพราะว่าหลักฐานไม่เพียงพอแต่ไม่ได้บอกว่าไม่ผิดนะคือความผิดอ่ะมีอยู่แต่ว่าหลักฐานอ่ะ
ถูกต้อง แต่ ไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพออันนี้มันเป็นความเห็นของอัยการไง
อื
อ่าเราก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางยังไงอ่ะตรงนั้นก็แขวนค้างเอาไว้ก่อน
ม แสดงว่าเนี่ยนะผู้หญิงคนนี้เขามีชนักติดหลังอยู่เรื่องนี้ถูกไหม
เขาไม่ธรรมดาไงเพราะว่าโปรไฟล์เขาอย่างที่บอกพูดได้แปดภาษาไง
อ๋อ ถึงว่าล่ะได้ไปกี่ประเทศนะ
อ่ะยี่สิบเจ็ดประเทศ
ยี่สิบเจ็ดประเทศ
แปดภาษา
แปดภาษา
อ่ะแต่แล้วก็มีการบอกว่าทำงานอยู่ในสำนักงานกฎหมายด้วยเป็นนักกฎหมายบางคนก็เข้าใจว่าเป็นทนายความหรืออะไรไปเลย
หรือจริงๆเขาอาจจะเป็นเด็กเดินเอกสารกันอย่างเดียวก็ได้นะเหมือนที่เราเคยทำข่าวมา
เหมือนทนายไก่หมุนเหรอ
เออประมาณนั้นแหละแบบอืมมันมีช่องว่างทุกช่องว่างนั้นมีทางออกแค่ทางเดียวนั่นคือทางเข้า
อ่าอันนี้เขาก็เถียงกันไปเถียงกันมาว่าให้เงินเท่านั้นอะไรไปในรายการคราวนี้มันก็เริ่มเริ่มพีคเข้ามาถึงตอนที่ว่ามีผู้เสียหายคนหนึ่งสมมติว่าชื่อ
อ่ะ
เอ
ทำไมนายเอเขาทำอะไร
เขาโทรเข้ามาในรายการเลย
เอาโฟนอินเข้ามาเลยเหรอ
โฟนอินมาเลย
อ๋อ
เขาบอกว่าเขามีหลักฐาน
ว่า
ว่าไอ้ผู้หญิงคนเนี้ย
ทำไมล่ะ
ในคุณคุณจีเนี่ย
คุณจีคุณจี
อ่าเอาเงินเข้ามาหนึ่งแสนสี่หมื่น
หนึ่งแสนสี่หมื่น
หนึ่งแสนสี่หมื่นแล้วบอกว่ามาลงทุนเทรดหุ้น
เทรดหุ้น
อ่ามาเทรดหุ้นทั้งเทรดหุ้นด้วยแล้วก็บอกจะไปลงทุนในศาล
ฮะลงทุนอะไรนะ
เนี่ยเหมือนเหมือนในรายการเหมือนเหมือนคุณทินในรายการถกไม่เถียงเนี่ยผมบอกลงทุนในศาลฮะมันลงทุนเลยวะ
เออใช่ลงทุนอะไรในศาลเขามีอะไรอ่ะน้ำแดงเหรอ ผมไม่ใช่อ่ะ
คือ กรณีที่อยู่ในศาลเนี่ย
อ่ะ
มันจะมีสิ่งหนึ่งที่จะลงทุนได้
คืออะไร
คือเวลาคนมีคดีเนี่ยอาจจะเป็นคดีนู้นคดีนี้เนี่ย
อืมอืมอืม
ให้เช่าที่เพื่อประกันตัว
เช่าที่
อ่าสมมติว่าเขาบอกประกันตัวห้าแสนใช่ไหม
อืมอืม
แล้วก็มีที่ที่มันตีราคาเป็นมูลค่าห้าแสนเนี่ยเอาไปแต่แล้วคิดค่าเช่าเขาเนี่ยคือเช่านี่หมายถึงคือกินเปล่าเลยแหละอาจจะคิดเขาห้าหมื่น
อืม อืม
ห้าหมื่นแล้วที่เราไปค้ำไว้ แล้วเงินห้าหมื่นเนี่ยเข้ากระเป๋าเรา
อ่า โอเค
อันอันนี้อันนี้คือถูกต้องไม่ได้หลอกลวงนะ
โอเคโอเค
อ่ามันเป็นมันเป็นที่แบบเวลาคนเขาจะประกันตัวแล้วเขาต้องเอามาอาศัยตรงนี้พอถึงเวลาปุ๊บมันก็มีถ้าเขากลับมา
อืมอืม
ตามศาลปกติเนี่ยเราก็ได้ที่คืนแต่ถ้าเขาหนีไปเลยเนี่ย
ก็ไปเลย ใช่ไหมก็ไปพร้อมไปพร้อมที่อยู่เลย
อันนั้น อ่ามันก็มีความเสี่ยง
สุดยอด
อ่าตรงนั้นแหละคือส่วนหนึ่งในการที่บอกว่ามาลงทุนในศาล
อืมอืมอืม
เออไม่ได้ว่าเอาเงินไปให้ ให้ศาลบอกว่าตัดสินมันไม่เกี่ยวกัน
ผมนึกว่ามีการเทรดหุ้นอยู่ในศาลซะอีก
อ่าไม่ใช่อ่า
หรือไม่ก็แบบไอ้เหมาน้ำแดงมาอะไรเงี้ย
เฮ้ยโอ้ยนั่นมันศาลพระภูมิ
<laughs> ตอนแรกไง <laughs> ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าลงทุนในศาลอะไรวะขายน้ำแดง
โอ้ เฮ้ยอันนั้นโอศาลนั้นเข้าไปอยู่ไม่ได้อยู่ตั้งแต่ข้างหน้าศาลพระภูมิเนี่ย อย่าให้ไปเจอหมอปลามึงก็ถีบล้มหมด
<laughs> โอเคโอเคกลับกลับกลับก็มาก็มา
เอ้า กลับกูกลับเกือบไม่ถูก นั่งรถเมล์สายแปดมาแล้วกันนะรถเมล์ปุ๊บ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 มาถึงแล้วเอ้ากลับมาคุณเอก็บอกว่าลงทุนไปลงทุนมาสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรเลย
อ่าโอเค หายหมดเลย
หายหมดเลย
อ๋อน้ำแดงแพงในช่วงนั้น
มึงอย่าเปลี่ยนเรื่องอีกอ่ะคราวนี้เขาเขามีวิธียังไงรู้ไหม
ยังไงครับ
คุณเอทวงมากๆเนี่ยกลัวคุณเอจะไปฟ้อง
อืมเขาก็เลย
เดี๋ยวมันก็จะเป็นเป็นคดีฉ้อโกงขึ้นมา
อืม
อันนี้เป็นทริค
เป็นทริคอีกแล้วนะ
อ่าเป็นทริคเวลาเราไม่ไม่สอน
ไม่ต้องสอนไม่ต้องสอนให้คุณผู้ชมรับฟังอย่างเดียวพอ
คือไปเอาเงินเข้ามาใช่แล้วเขามีหลักฐานการโอนเงินอะไรเรียบร้อยเนี่ย
ใช่ครับ อืมสลิปไง
บิดพลิ้วไม่ได้เขาได้เปลี่ยนถ้าเกิดถูกฟ้องอย่างนั้นน่ะมันจะกลายเป็นคดีอาญาว่าฉ้อโกงเขาก็เลยเปลี่ยนใหม่เขาก็ทำสัญญาที่จะใช้หนี้ไง
อ๋อ <coughs> อื
สัญญารับภาระหนี้ทำสัญญารับภาระหนี้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
ม แต่ไม่ใช่แน่นอน
เปลี่ยนแล้วไงพอมีสัญญาเนี่ยมีเจตนาว่าจะใช้แต่อาจจะติดขัดนู่นนั่นนี่พอมีเจตนาแบบนี้มันจะเปลี่ยนจากคดีอาญากลายเป็นคดีแพ่ง
แต่ อ่า อืม
พอเป็นคดีแพ่งเนี่ยไม่ไม่ต้องติดคุกอาจจะเจรจาผ่อนผันผ่อนผ่อนเดือนละเท่านั้นเท่านี้อ่ะ
อ๋อ
ใช่อันนี้คือทริคหนึ่งทริคตรงนี้มาจากตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหนแล้ว
ก็เขามีเขียนไว้ในใบไอเป็นรับชำระหนี้ของเขาน่ะ
อืมอืม
อ่า ใบนี้ไอคุณเอเนี่ยก็ได้ส่งเอกสารใบเนี้ยมาให้กับในรายการถกไม่เถียงด้วย
อืมอืม
ในนั้นจะมีเขียนว่ารับเป็นหนี้เท่านั้นเท่านี้คนนี้ชื่อนางจีอ่าแล้วก็มีทำหน้าที่อะไรมีอ่าหลักฐานอะไรเขาบอกว่าไงรู้ไหม
อ่าอ่า เขาบอกว่า
เขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ในสำนักงานสภากฎหมาย
โอ้
อันนี้ก็ เอ่อไม่รู้จะรู้เรื่องสภากฎหมายแล้วบอกเอ้าแล้วคุณไปสอบเป็นกฎหมายแล้วบอกเรียนยังไม่จบเกือบจะจบแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงเขาว่างี้แล้วทำไมถึงไปบอกว่าอยู่ในไอ้สภาทนายความอ่ะ
อืมใช่ไหมครับต้องบอกไป
เขาบอกว่าเขาเคยไปอบรมครั้งหนึ่ง เรียกว่าเดินผ่านสภาทนายความกลายเป็นคนของสภาทนายความ
เดี๋ยวถ้าเดินผ่านทนายความ <laughs> ถ้าทนายความเดินผ่านแค่เดินผ่าน
ก็ไปอบรม
ก็เป็นได้เลย
เป็นคนในนั้นเลย
ผมเนี่ยเข้าธนาคารทุกวันนี่ผมเป็นนายธนาคารได้เลยนะ
เป็นนายธนาคาร
สุดยอด
อ่ะ
ออกจากโรงพยาบาลนี่ก็
ก็เป็นนายเป็นนายพยาบาลเป็นหมอ
เป็นหมอเป็นอะไรได้เลย โอ้โห มันตะกะสุดยอดมากเลยเฮ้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 ย
คือเจตนาเขาบอกเลย
อ่ะ
ที่บอกไงว่าแปดภาษาพอพูดถึงตรงเนี้ยบอกพูดได้หลายภาษา เขาเขาถามว่าไงเลยคุณทินอ่ะเป็นคุณทินเดี๋ยวจะเป็นนางสาวจีเอง
อ่าเป็นคนนี้ใช่ไหม
อ่า
พูดอังกฤษใช่ไหม You can speak English
โอ้ yes yes yes
อ่า <clears throat> How old are you
I'm fine I'm I'm fine
ฮะ How old are you
เออเอออะไรวะ
<laughs>
นี่จะ seventeen
เออ
อ่ะ
ดีนะเขาไม่มาแบบนี้
ไม่เขาพอบอก seventeen เสร็จปุ๊บเขาก็เออเออไม่ใช่ไม่ใช่ seventeen คือเขาอายุยี่สิบเจ็ดแล้วเสร็จไปตอบว่า I'm fine
เออตอนแรก I'm fine
ไม่หรอกเขาจำตอนที่เขาอยู่ในโรงเรียนไงพอไอ้พอครูครูเข้ามา
Good morning
Good morning I'm fine thank you and you ที่จำคำนี้มาดีไม่บอก yes no okay thank you หรือไม่ก็บอก This is a book.
This is a book
เค เอฟ ซี
เออ
แมคโดนัลล์
ดีนะเขาพูดแค่นี้นะเขาเขาไม่บอกว่าสีเหลือง
อ่า เออ yellow
<laughs> มีด
ดีเก้า
เออเฮ้ยเฮ้ย
ดูตลกติดมา
เออ
สิบยี่สิบสามสิบสี่
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
เฮ้ยเรื่อง อ้าวอันนี้
โอเคจะเป็นไง
คุณคุณเองก็เลยก็เลยบอกว่าทวงตกลงแล้วยอมรับกลางรายการเลยว่า
ยอมรับกลางรายการ
เอาเงินคุณเอมาจริงแล้วก็ทริคเนี้ยไอ้มันมีคนไอ้
ใคร
ไอ้ที่เขาเพจสายไหมต้องรอดอ่ะ
ใส่มาอีกแล้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหตุเกิดที่ไหน
เขา ชลบุรีชลบุรี
ชลบุรีแต่สายไหมอยู่ที่ไหน
อ่า สายไหม
มาทุกที่นะ
สายไหมอยู่ที่
โอเคโอเคแสดงว่าทุกคนต้องพึ่งสายไหม
นั่นแหละ คุณเอกเอกเอกภพเหลืองประเสริฐอ่ะเขาก็เป็นคนบอกเองว่าทริคเนี่ยเขาเปลี่ยนเพราะว่าเขาอาศัยที่ว่าเคยไปเรียนรู้กฎหมายมามาบ้าง
อ๋อแสดงว่าที่ไปอบรมไม่ได้ผล
ก็เลย อบรมได้ผลเลย
ออกดอกอย่างนี้เลย
ออกดอกนี้เลยเปลี่ยนจากคดีอาญามาเป็นคดีแพ่งอ่ะ
เออ จะได้ไม่หนักมาก
จะได้ไม่หนักมากนะใครที่เป็นลูกหนี้ใครอย่าให้เขาทำอย่างนี้แล้วนะโอเคโอเค
โอ้โห ไหนว่าจะไม่ชี้ไง
มันเป็นที่ของกฎหมายไงอ่ะพอตรงนี้ปุ๊บก็เลยรู้เลยเอ้าตกลงแล้วคนนี้คนนั้น
โอเค
มั่วหมด
อืม เต็มไปหมดเลย
ก็ จากที่ไปในรายการเนี่ยคดีถูกเขาทำร้ายร่างกายกลายเป็นว่ามากลายเป็นคดีฉ้อโกง
เออ
แล้วก็มีคนอ่าอีกอีกสี่รายอีกสี่รายก็มีบอกมาเหมือนกัน
คดีพลิกคดีพลิก มาโผล่มาใช่ไหม
อยู่อ่าฮะเขาให้รายละเอียดมาในรายการแต่เขาไม่ได้เปิดในรายการ อ่าคราวนี้
อืม
ในรายการนี้มันบอกอะไรกับเรา
บอกอะไรครับ
หนึ่งคุณจีเนี่ยพบเจอกับคุณไดกินเนี่ยก็จาก
อืม
Facebook ส่วนคนคุณเอเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่ามาเทรดหุ้นอะไรนะให้ให้เงินมาแสนสี่เนี่ย
Facebook อย่าบอกว่า Facebook
ลงทุนในศาลแอปหาคู่ เป็นช่วงระหว่างไหนรู้ไหม ช่วงระหว่างคุณไดกินติดคุกติดคุกใช่ไหมที่คุณจีไป
อ่ะได้กิน คุณได้กินพักผ่อน
ไปพักผ่อนแล้วแล้วคุณจีเนี่ยระหว่างนั้นน่ะ
อ่ะ รอ
อ่า เขาก็ระหว่างรอ
<laughs> อ๋อหาอะไรกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บไปเรื่อยๆเอ
ก็เลยหากุ๊กกิ๊บไปอยู่ในแอปหาคู่แต่แต่เขากลับบอกว่าเขารักคุณ
อ ได้กิน
ไดกินมากมีการไปประกันตัวที่เขายังถามเลยเอ้าเขาทำร้ายคุณแล้วคุณไปประกันตัวเขาเอามาออกมาทำไมเพราะรัก
อืม พอรัก
อ่าแต่ระหว่างรักนั้นน่ะ
ก็รอไง
ก็ไปหาแอปหาคู่ก็ไปเจอคุณเออีก
กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ อืม <laughs> รับลมพังจริงเลยนะเรื่องเนี้ย
รักลวงพรางนะเรื่องราวมันก็มาจนถึงตอนสุดท้ายเนี่ยก็พอรู้แล้วว่าเขามีปัญหาอะไรกันใช่ป่ะไอ้ส่วนเรื่องทำร้ายร่างกายเขาก็ไปไปฟ้องกันตามขั้นตอน
แหม อืมอืม
ใช่ไหมส่วนคดีที่บอกว่าลวงฉ้อโกงอันนั้นก็ต้องฟ้องกันตามขั้นตอนไปอีกทีแต่ที่พลิกๆคืออะไรรู้ไหมทุกคนที่เขาไปเอาเงินมาเนี่ย
คือ ครับ
พอไอ้พิธีกรรายการคุณทินเนี่ยเขาบอกว่าเอ้าแล้วคุณจะใช้เขาเมื่อไหร่จ่ายเขาเมื่อไหร่ เออเดี๋ยวประมาณนู้นประมาณนี้แรกๆนะหลังๆบอกว่าให้เขาฟ้องร้องตามกฎหมายเดี๋ยวเขาจะจ่ายเงินตามกฎหมายเขามีความมั่นใจอะไรลึกๆในเกี่ยวกับข้อกฎหมายทุกครั้งใครจะแล้วแต่
อืมแสดงว่านะมันมีทริคของทริคแล้วก็ซ้อนทริคอีกทีหนึ่ง
เออเขาคงมั่นใจว่าจะพลิกกลับมาเหมือนคราวที่แล้วที่ว่าอัยการสั่งไม่ฟ้อง
เพราะ
หรือเปล่า
คุณเขามีคุณเทพเหมือนกันยกเว้นมาเหรอ
ไม่รู้เขาเขามั่นใจของเขาว่าทุกคนเนี่ยเขาไม่จ่ายเลยนะ
อืม
พูดตรงๆก็คือไม่ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายฟ้องเอา
ใช่
ทุกคดีแต่คราวนี้สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือคุณแม่ของคุณจีเนี่ย
อืม ทำไมเรา
ในรายการเนี่ยเขามียึกยักกันกับไอ้ไอ้คุณไดกินเหมือนกับจะถกกันเถียงกันอะไรกันก็ไม่รู้เขาก็บอกว่าคุณไดกินนะมาอยู่กันที่ว่าเงินห้าแสนก็กินใช้ด้วยกันไม่ทำงานไงอะไรนู่นนั่นนี่เป็นเกร็ดย่อย
อืม
แต่ที่สำคัญอ่ะเหมือนกับแม่เขาก็ให้ท้ายลูกเขาแล้วก็รู้เห็นว่าลูกเขาเนี่ยเมื่อก่อน
อืม อืมอืม ทำอะไรมามั่งใช่ไหม
เออแต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้อันนั้นก็แล้วแต่ที่เขาจะพูดแหละแต่ในความเป็นจริงแล้วดูเหมือนกันน่าจะรู้
โอเคโอเคมาน่าจะถึงช่วงท้ายแล้วแหละมีอะไรจะสรุปไหมลุง
อ่ะ อ่ะ ช่วงท้ายก็คือสรุปว่าการที่เราไปพบใครก็แล้วแต่จากทางใน Facebook แอปหาคู่เนี่ยคนที่เขารัก
รู้หน้าไม่รู้ใจ
รักกันจริงๆจนถึงขั้นแต่งงานอยู่กินด้วยกันเนี่ยก็มีเพราะว่าเพราะว่าอะไรไม่ใช่เพราะเพราะว่าจุดนี้แล้วแล้วเขารักกันได้ไม่ใช่เขาอ่ะ
ใช่
มันเหมือนกับจูนความรู้สึกจูนความคิดแล้วเขา
ทดลองอยู่ด้วยกันอืมอืม
มาเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งสิ่งที่จะมีความรักแล้วก็ผูกพันกันได้จริงๆมันคือการเรียนรู้ตัวตนซึ่งกันและกันอย่างเพียงพออีกไปหกเดือนสามเดือนอะไรแบบนี้
ทั้งเรียนรู้และรู้จักยอมรับด้วย
ใช่ มันไม่มีใครหรอกที่แบบว่า
อืม
ไอ้มีความรักให้กันอย่างเดียวแล้วจะไปอยู่ด้วยกันโดยที่แบบความคิดเห็นอะไรต่างๆมันไม่เหมือนกันแล้วมันจะไปรักกันอย่างเดียวอยู่ด้วยกันตลอดไปมันเป็นไปไม่ได้
อืมอืม
มันต้องเรียนรู้แล้วก็บางครั้งเนี่ยความเป็นตัวตนของเรามันอาจจะต้องลดทอนลงบ้างเพื่อจะให้มีความสัมพันธ์ยืนยาวต่อไป
อืมอืม โอเคโอเคโหนี่เป็นกิจการใช้ชีวิตของลุงเองเลยใช่ไหมฮะ
เหมือนของทุกๆคนเลยเราอ่านหนังสือมาก็ได้เราอะเรียนรู้เรื่องความตายโดยไม่ต้องตาย
อ่านหนังสือมารู้สึกว่าลุงตู่เขาแนะนำให้อ่านหนังสือเล่มไหนอีกสักเล่มเนี้ย ตอนนี้รู้สึกว่ามีอันนั้นอยู่ผมจำชื่อไม่ได้มันยาวอะ
ไม่ได้อย่าไปอ่านหนังสือบ้านและสวนบนเครื่องบินแล้วอ่านกลับหัวไม่ดีไม่ดี
<laughs> โอเคโอเคโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ